คอปเปอร์จ๋า แคสเปอร์จ๋า มีคนอยู่บ้านไหมคะ พี่เซบาสเตียนสุดหล่อคะ คือแบบ แอบขโมยดีกว่าไหมเนี่ยเรา ทำไมแบบบ้านตุ๊กตาหลังใหญ่ขนาดพลิกตัวแบบนี้นะ นี่พี่เจสสิก้า ผมรู้สึกเหมือนตุ๊กตาผมหายไปหนึ่งอันนะ มันจะหายไปได้ยังไงล่ะจ๊ะ
ทะลุรถไปแล้วก็ทะลุรถออกมาเฮ้ยน่ากลัวหรือว่าเป็นพลังพิเศษ
ขอต้อนรับเข้าสู่ 100 babychallenge นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันก่อนนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย ขาโอ๊ตจ๋า พลิกตัวแบบนี้นะ เอ้ยทำไมหนูพลิกตัวไม่ได้เลยอ่ะแม่ หนูต้องฝึกพลิกตัวนะลูก นี่แน่เดี๋ยวแม่ช่วยนะ อ่ะ ถัดมาอีกห้องหนึ่งนะคะ คุณหุ่นไลกาก็กำลังสอนแคสเปอร์กับคอปเปอร์นะคะ อ่านหนังสือแล้วก็ทำการบ้านนะคะ โอ้ย คุณหุ่นไลกา คือผมอ่านไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย แล้วส่วนคอปเปอร์ทำอะไรอ่ะ อ๋อ ว่าจะมาเต้นสักหน่อย แต่ว่าเครื่องมันดันพังอะครับ โอ้ย เศร้าเลย เต้นต่อไม่ได้แล้วเนี่ย คอปเปอร์จ๋า แคสเปอร์จ๋า มีคนอยู่บ้านไหมคะ อุ๊ย นี่เธอมาบ้านเราถูกได้ไงอะคิตตี้ เราไม่เคยเห็นบอกเธอเลยอะ ว่าบ้านเราอยู่ที่ไหน โอ้ยทำไมจะไม่เคยบอก เธอเคยบอกเราแล้วนะ แล้วเราก็มาถูกไง เนี่ยวันนี้เราก็มีนัดกันไม่ใช่หรอคอปเปอร์ ก็คือว่า เรามีนัดกับคิตตี้นะคะ เพราะว่าเราจะนัดเพื่อนๆของลูกๆเราเนี่ยมาสังสรรค์กันที่บ้านนะคะ เพราะว่าคือเด็กๆเนี่ยเขาก็จะเหงาๆนิดนึงเนาะ ก็เลยต้องนัดมานะคะ นี่ แคสเปอร์ นายนัดคิตตี้มาเหรอ ใช่ใช่ ฉันนัดคิตตี้มาเอง Hi แคสเปอร์ นายสองคนน่ะหน้าเหมือนกันเลยเนาะ อ้าว ก็เป็นฝาแฝดกันก็ได้เหมือนกัน ไปไปเข้าบ้านกันก่อนดีกว่า อ้าวแม่หนูคิตตี้ สวัสดีค่ะคุณหนูเลกา สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะคุณพี่ อุ๊ย ทำไมมารยาทดีจังเลย อุ๊ย
พ่อหนุ่ม เชล เชลเขาชื่อเชลหรือโจเอล <laughs> ไม่รู้ จะเรียกโจเอลแล้วกันเนาะ อ่ะ มา เดี๋ยวเราไปเชิญโจเอลเข้ามาในห้อง
โจเอล เข้ามาในบ้านก่อนไหม มาเร็วมาเร็วมาเร็ว คิตตี้มาหรือยัง มาแล้ว เข้าไปเลย ไม่มีอะไรที่มันยุ่งยากหรอกนะ
เอ้า แล้วคิตตี้คือหวานเสน่ห์ใส่ พี่เซบาสเตียนเหรอ
เอ้ยพี่เซบาสเตียนสุดหล่อคะ คือแบบ <laughs> หนูอยากจะบอกพี่เซบาสเตียนนะคะว่าพี่หล่อมากเลยค่ะ <laughs> หนูแอบชอบพี่มาตั้งนาน ไม่เห็นพี่จะชอบหนูบ้างเลย
อุ๊ย แอบชอบได้ด้วยเหรอ อุ๊ย แล้วเด็กสองคนนี้ทะเลาะอะไรกัน นี่
โจเอล บอกแล้วว่าให้นายน่ะเอาขนมมาด้วย ทำไมไม่เอามาล่ะ
อ้าว แม่เราไม่ได้ทำขนมให้อ่ะ โอ้ย มาก็ไม่มีขนมติดไม้ติดมือมาเลย ง่วงอ่ะ ขอนอนก่อนดีกว่า อุ๊ย แคสเปอร์จะนอนแบบนี้เลยเหรอ เอาทำไม ทุกคนมีพลังลบกันหมดเลยอะ โจเซฟินกับ เซบาสเตียน ทะเลาะอะไรกันจ๊ะ ไม่น่าจะทะเลาะกันเนาะ เดี๋ยวให้คุณแม่แบบหยิบอะไรกินนิดนึงหน่อยละกัน เพราะว่าคุณแม่น่าจะหิว ส่วนเด็กๆเนี่ยเขาเล่นอะไรกัน ยายคิตตี้เนี่ยเขาไปเล่นคอมกันนะคะ ส่วนโจเซฟินก็นั่งคุยกับคุณแม่อยู่นะคะ
อ๋อ ทำไมมีบ้านตุ๊กตาหลังใหญ่ขนาดนี้น่ะ แคสเปอร์คอปเปอร์ โอ้ย เรารู้สึกอยากเล่นเลยนะเนี่ย อุ้ย แอบขโมยดีกว่าไหมเนี่ยเรา ทำไมแบบบ้านตุ๊กตาหลังใหญ่ขนาดนี้ ยังไงดีนะ จะมีคนเห็นไหมนะ
อุ๊ย โจเอลไม่ดีนะ เจ้าหนูโจเอล อ๋อ ในที่สุดโจเอลเขาก็ไม่ขโมยนะคะ เขาอาจจะเดินไปขอ
ผมขอตุ๊กตาแคสเปอร์สักอันได้ไหมครับ นะ <laughs> นี่ พี่เจสสิก้า ผมรู้สึกเหมือนตุ๊กตาผมหายไปหนึ่งอันนะ มันจะหายไปได้ยังไงล่ะจ๊ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไปตั้งใจเรียนดีๆดีกว่านะ มันไม่ใช่เวลาที่จะมาห่วงตุ๊กตานะ แต่ว่ามันเป็นตุ๊กตาที่ ผม
รักไหมครับโอ้ยพี่ก็ไม่รู้พี่ปวดหัวมากนะ อ้าว พี่ไปไหนเนี่ย ผมแค่จะถามนิดนึงว่าพี่เอาตุ๊กตาผมไปหรือเปล่า โอ้ยแค่นี้เองทำไมพี่แบบไม่คุยด้วยอ่ะ ไปก่อนแล้วครับแม่ อ้าว ว่าแต่ลูกฉันนี่เอาอะไรไปยัดในผ้าอ้อมเนี่ย คือตอนนี้คือเราเปลี่ยนผ้าอ้อมให้น้องข้าวฟ่างนะคะเอ้ยไม่ใช่ข้าวโอ๊ต คือน้องเอามีเครื่องบินด้วย
เอ้ยผมสบายตัวขึ้นเยอะเลยอ่ะคุณแม่ คือมันมีเครื่องบินอยู่ใน ผ้าอ้อมผมแน่ๆเลย
เดี๋ยวเราจะเอาน้องนะคะ ไปฝึกคลานกันเนาะ เพราะว่าน้องจะได้มี skill นะคะ เพราะว่าถ้าไม่มี skill เนี่ย เราก็จะไม่ให้น้องเติบโตนะคะ มาเร็ว ขออนุญาตเร่งนิดนึง อ้าว น้องงอแงนะคะ โกรธ ทำไม หนูอย่าโกรธ หนูต้องแบบมาฝึกก่อน
เอ๊ะ มาจ้ะลูก ไม่โกรธนะ
มา เดี๋ยวเราจะแบบ ดูแลลูกก่อนนะคะ ตอนนี้เก็บผ้าอ้อมไปทิ้งก่อน นี่ แล้วก็ แคสเปอร์กับคอปเปอร์นี่ก็ดีนะคะ คอปเปอร์เนี่ยคือล้างจานช่วย ส่วนแคสเปอร์เนี่ยก็หาอะไรกินเองได้นะคะ
โอ้ย ช่วงนี้แม่ก็ใส่ใจแต่น้องข้าวโอ๊ตเลยอ่ะ ไม่สนใจเราเลย มันชักจะเหงาเหงาแล้วนะเนี่ยเรา คือทำไมแม่ไม่สนใจเราบ้าง
ก็ ให้มาขี่จักรยานเลยละกันนะคะ นี่
หัดจักรยาน หัดจักรยานดีกว่า แม่ไม่สนใจ อุ้ย
น้องอาจจะเป็นลูกของผีนะคะ น้องก็เลยแบบว่า ขี่ทะลุได้นะคะ พูดไปเรื่อย บางทีคือเป็นลูกผีก็ไม่ใช่ว่าจะทะลุรถไปแล้วก็ทะลุรถออกมา เฮ้ย น่ากลัว หรือว่าเป็นพลังวิเศษ
อุ๊ย มีชายหนุ่มเข้ามาทักทายเราที่หน้าบ้านค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่ามาทำอะไรที่นี่คะ
พอดีว่าผมมาเดินเล่นนะครับ
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ขอโทษนะคะที่ลุ่มล่ามจับมือ อุ๊ย ทุกคน
เขาขึ้นทรงเสน่ห์นะคะ ชายหนุ่มผมทองผมบลอนด์คนนี้คือใคร เราจะจับทำพ่อของลูกเลยดีไหม ส่วนลูกของเราที่ฝึก จักรยานอยู่นั้นอยู่ตรงนู้น และลูกสาวของเรา น้องโซระ ก็มาหาเราที่บ้าน เข้ามาก่อนสิ เข้ามาก่อน โซระ เข้ามาก่อน เข้ามาเลย มา เนาะ แต่เราต้องแบบว่า ล่อลวงผู้ชายคนนี้ก่อน อึ๊บ นี่ ให้เขาตกหลุมรักเราหัวปักหัวปั๊ม นี่ โซระ ฉันเห็นแม่เราอ่ะ จีบผู้ชายอยู่นะ นี่ก็เห็นอยู่ สงสัยแม่เขาอะจะทำ มันอะไรนะ 100 babychallenge <laughs> มีลูกให้ได้100 คน เธอไม่รู้อะไรซะแล้ว แหม ก็อยากจะแบบไม่อยากได้น้องเพิ่มอ่ะนะ <laughs> เจสสิก้าโทรมานะคะ ฉันคิดว่า คอเนรัส ไม่โอเค แล้วแต่เขา <laughs> อ่ะ เสร็จปุ๊บนะคะ เดี๋ยวเราจะเชิญชวนเขาเข้าไปในบ้านก่อนเนาะ เพราะว่าดูท่าทีเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ อุ๊ย จูบแรกแล้วนะคะทุกคน อ้าว เขาจูบกันเองเลยเหรอ แรงมาก งี้ก็มีลูกได้อะสิคะ ซึ่งที่บ้านเราเนี่ยก็มี ที่อยู่เนาะ อ้าว คุณหุ่นไลกาอยู่ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะให้ น้องไปวูฮูเลยละกัน อุ๊ย จูบต่อหน้าลูกเลยเหรอ แรงนะ สวัสดีลูกก่อนไหม ลูกคะนี่ว่าที่แบบ คุณพ่ออีกคนนึง <laughs> คนไหนไม่รู้ มา พาหนุ่มเข้าบ้านกันเถอะ คือไม่ไหวแล้ว เจนนี่คือแบบต้องการที่จะบูฮูแล้ว อ้าว ที่บ้านคุณมี หุ่นไล่กาด้วยเหรอครับ <laughs> ใช่ค่ะ คุณหุ่นไล่กาก็เป็นพ่อของน้องข้าวโอ๊ตลูกของฉันเหมือนกันค่ะ <laughs> มีการแบบว่า ยกเท้ายกขากันนิดนึงนะคะทุกคน อุ๊ย คุณไล่กาล้อเลียนเราเหรอ เฮ้ย นี่คุณจะนอกใจผมเลยเหรอ อุ๊ย มา ไม่เอาแล้วพยายามมีลูกกันนะคะ พยายามมีลูกกับ เขาชื่อ อาคอเชอร์เหรอ สักอย่างไม่รู้ แต่ว่ารอบนี้เราต้องได้ลูกผู้หญิงนะ ไหนมาดูซิ อ่ะ อันนี้ โอเว่นนะคะ อันนี้พ่อเคนอิชินะคะ ส่วนอันนี้ ลูคัสนะคะ ส่วนอันนี้ พ่อหนุ่มผิวสี ส่วนอันนี้คุณผีนะคะ คุณเอเดนนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ตอนนี้เนี่ย ผู้ชายคนนี้นะคะ ผู้ชายผมทองคนนี้ก็ยังไม่ได้เป็น อะไรกับเรา เราก็สามารถแบบวูฮูกับเขาได้นะคะ เนาะ ก็ รีบไปวูฮูกันก่อนละกันนะคะ เอาละทุกคน ซิมเราคือหิวด้วย อยากเข้าห้องน้ำด้วย แต่ก็อยากจะวูฮูด้วย อ้าว มันยังไงเนี่ย ไปวูฮูกันก่อนนะคะ นี่เร่ง speed เลย เพราะว่าเดี๋ยวน้องน่าจะแบบว่าไม่ไหวนะคะ น่าจะฉี่ราด อาจจะฉี่ราดในที่นอนได้นะคะ รอบนี้เนี่ยขอแบบเด็กแฝดได้ไหม อยากเลี้ยงลูกแฝดนะคะ ขอแฝดหญิงละกัน เพราะว่าผู้ชาย4คนแล้วมันเยอะแล้วอะทุกคน เนาะ อ่ะ อุ๊ย เรียบร้อยแล้ว อุ๊ย ฉี่ราดจริงๆค่ะ โอ้โห อาเคนอิชิจะมาหาหรอหรืออะไร อ่ะ กดไป มั่วๆ ซั่วๆไปนะคะ อ่ะ แม่คะ นี่แม่ฉี่ราดเหรอคะ ใช่แม่ฉี่ราด เดี๋ยวเราจะให้เขาไปอาบน้ำก่อนเนาะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเขาแบบ ให้ตรวจครรภ์ก่อนแล้วก็ค่อยอาบน้ำแล้วกันนะคะ นี่ ลูกแฝดนะคะ อุ๊ย แล้วลูกเราคือ มันมาอยู่ตรงนี้ ไม่อายลูกเลย <laughs> ลูกจะเข้าห้องน้ำ ข้อเสียของบ้านหลังนี้คือมีห้องน้ำห้องเดียวนะคะ มันก็เลย อ้าว แล้วทำไม มาแอล ผู้ชายของแม่และลูกยูกิ คือยังไง ฉันมีลูกแล้วนะคะ คุณผู้ชาย อุ๊ย แล้วทำไมคุณมาแอลลูกฉันนะคะ เปล่านะครับ ผมแค่แบบ มาทักทายเขาเฉยๆ ใช่ไหม น้องหนูยูกิคนสวย ใช่ค่ะ ไม่มีอะไรมากมายไปมากกว่านี้เลยค่ะ คือ ทำไมลูกเราแบบพูดจาดีดาแบบ กับผู้ชายคนนี้จริงๆ โอ้โห พ่อครับ ทำไมพ่อโปร่งแสงดีจังอ่ะ ผมอยากโปร่งแสงเหมือนพ่อจังเลย ปฏิสัมพันธ์ครอบครัวดื้อรั้น โอ๊ย ไม่ยอมรับนะคะ แล้วทำไม พ่อของพี่เซบาสเตียนถึงหน้าบุ้งจังเลยอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ใจเย็นๆนะคะ ที่รักครับ คือ ผมอ่ะแวะมาหาลูก คือผู้ชายคนนี้เขาก็แวะมาหาลูกของเขาเหมือนกัน ใช่ ผมก็แวะมาหาลูก แล้วคุณลูกคุณคนไหนอ่ะ เอ้ย ผมโมโหแล้วนะ โอ้ที่รัก แล้วไม่รู้ว่าเมื่อไหร่คุณจะตุย ผมจะได้ มีร่างโปร่งแสงกับคุณ โอ้ย ที่รักจ๊ะ ฉันยังตุยตอนนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าตอนนี้ฉันน่ะมีลูกอีกแล้วจ้ะ ว่าแต่ที่รักมีลูกกับใครครับ ยังบอกไม่ได้ค่ะ แต่ฉันก็รักคุณนะคะ คุณผี คุณผีน่ารักนะคะ คือก็ต้องให้คุณแม่เขาแหละ อ่ะ อุ๊ย ฝั่ง น้องนะคะ ตอนนี้เนี่ยสามารถกลิ้งขึ้นเองได้แล้วนะคะ เฮ้ย น้องข้าวโอ๊ตเก่งมาก เดี๋ยวเราจะให้พี่มาช่วยเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ช่วยน้องนะคะ ในการ Cheer up ให้น้องแบบหัดคลานหัดคว่ำนะคะมาเร็วมาเร็วมาเร็วพี่สเตฟานเอ้ยไม่ใช่พี่เซบาสเตียนเฮ้ยสงสัยจะต้องมีลูกชื่อสเตฟานปะเนี่ย พี่เซบาสเตียนมาเร็วมาช่วยน้องหน่อยทำไมให้แคสเปอร์ทำคนเดียวเนี่ย
ไอ้เจ้าหนูสู้ๆนะพี่เป็นกำลังใจให้อึบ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 นะ ผมไม่อยากทำเลยอ่ะ
ไม่ทำไม่โตนะเฮ้ย
เฮ้ยเบื่อเด็กจังเลยอ่ะรำคาญเดี๋ยวแม่ก็จะมีลูกอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ย คือคอปเปอร์น่าจะแบบหงุดหงิดสุดนะคะคือทำลายข้าวของอ่ะ น้องเศร้าแล้วนะ คือเศร้ามากอ่ะเดี๋ยวเราต้องให้พี่ เซบาสเตียนนะคะมาช่วยในการ ซ่อมแซมนะคะส่วนคุณแม่เนี่ยกินปลาดิบนะคะ คือหนูลูกหนูกินปลาดิบแบบฉ่ำ
อุ๊ยฝีมือเรามันอร่อยอย่างนี้นี่เองขอกินอีกสักหน่อยละกันทานเพื่อลูกนิดนึง
อื
ข้าวโอ๊ตจ้านั่งลงตรงนี้นะจ๊ะเดี๋ยวแม่จะให้ลองอาหารดูนะเอ้ยอาหารอะไรอะครับนี่จ้ะนี่ลองไปเลยงำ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 เฮ้ยทำไมมัน เอ้ยยังไม่รู้รสชาติเลยว่ามันจะแซ่บหรือเปล่า น่าจะแซ่บนะครับเนี่ย
คือตอนนี้น้องสามารถแบบทดลองอาหารได้แล้วนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าน้องเจออาหารที่ชอบแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถให้น้องเติบโตได้นะคะ นี่ตอนนี้นะคะพี่ต้อง ไป เรียนแล้วนะคะแล้วก็การเรียนเป็นไงกันบ้างเนี่ย พี่เซบาสเตียนเหมือนการเรียนจะดีขึ้นนะคะแล้วก็ เด็กๆก็โอเคนะคะไหนดูซิ เหมือนว่าข้าวโอ๊ตจะชอบนะคะ ไม่ได้ชอบนะคะเฉยๆอ่ะเดี๋ยวให้ลองอันนี้ไปก่อน ลองมะม่วงดู เอ้ย มาเร็วมาเร็วอ้ำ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 หน่อย อาหารครั้งแรก ได้ ปลดล็อกความสำคัญของข้าวโอ๊ตอ๋อ มาอ้ำหน่อย ชอบไหมลูกหนูชอบไหมคะ
ไอ้หนูไม่ชอบหรือว่าหนูยังไงแต่ว่าหนูสนุกมากกว่า
เหมือนจะชอบไหมเนี่ยหรือยังไงเนี่ยเล่นแบบเนี้ย เล่นแบบนี้น่าจะชอบนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องจะชอบหรือว่าน้องจะไม่ชอบนะคะเดี๋ยวมาดูก่อน ไหนดูไม่ชอบ โอ้ไม่ชอบมะนาวนะคะ ไม่ชอบมะนาวไม่เป็นไร เดี๋ยวลองไอศครีมลองอะไรเดี๋ยวน้องก็จะชอบเองนะคะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยส่วนมากจะชอบไอศครีมนะคะ แต่อันนี้เดี๋ยวให้น้องลองแครอทก่อนนะคะ งาม งาม
เอ้ยอร่อยมากครับผมชอบอันนี้แหละ
อุ๊ยดูเหมือนน้องจะชอบอันนี้นะคะ ดูดิ อุ๊ยรักข้าวโอ๊ตรักแครอทนะคะ โอเค ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถให้น้องเติบโตได้นะคะ ทีนี้เนี่ยพอเด็กๆที่อยู่ในครรภ์คลอดเนี่ยเราก็จะไม่ต้องเป็นห่วงและก็กังวลมากแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้พี่เซบาสเตียนนะคะมาทำอาหารก่อนเนาะ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะต้องทำกับข้าวทำอะไรให้เสร็จสรรพนะคะ มา ทำเค้กเลยพี่เซบาสเตียน เพราะว่าเดี๋ยวจะให้คุณแม่เนี่ย โทรชวนแบบ คนมาแบบ happy birthday น้องๆนะคะ <laughs> เพราะเดี๋ยวเราจะจัดงานวันเกิดให้ข้าวโอ๊ต
สวัสดีค่ะทุกคนว่างไหมคะ ถ้าว่างเนี่ยก็อย่าลืมมางานวันเกิดข้าวโอ๊ตนะจ๊ะ
ก็คือทุกคนเนี่ย ก็ลูกๆแหละ <laughs> ไม่มีใครหรอกก็ลูกๆแหละทุกคน มาเดี๋ยวเราจะ เชิญ คนมางานวันเกิดน้องนะคะ ไปเดี๋ยวเอาน้องลงก่อนไหมหรือยังไง แล้วคุณแพทซี่คือนั่งเชิมแบบมีความสุขหนึ่ง ก็อย่างว่าแหละเนาะคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องมีความสุขที่ลูกอ่ะ จะโตแล้วอุ๊ย อุ๊ยแต่น้องง่วงนะคะ อุ๊ยอย่าเพิ่งง่วงนะ คือมันจะวันเกิดแล้วอะ <laughs> เอาวางลูกไว้แบบนี้เลยโอเคไม่เป็นไรลูกโตแล้วนะคะอุ๊ย <laughs>
ล้มแม่ครับทำไมผมล้ม
คือแบบ ตอนนี้คือน้องล้มแบบกิ้งปึ๊กลงไปโอเคจัดงานวันเกิดนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เจ้าของวันเกิดนะคะเป็นข้าวโอ๊ตนะคะส่วน พี่ๆก็จะมีพี่ออนิวพี่ มิโกโตะพี่โซระ มานะคะแล้วก็พี่ยุกิมานะคะ คือลืมชื่อบ้างบางทีเนาะคือไม่ได้เล่นนานอะไรอย่างงี้มา ยุกุงยุกิโซลงโซระมิโกโตะออนงออนิวมาให้หมดค่ะ เอาให้หมดเลือกให้หมด อ้าวแล้วทำไมเราเลือกเราเป็นแขกไม่ได้เราต้องเลือกนี่ยูกิโอเคเรียบร้อย สำเร็จยัง สำเร็จแล้วโอเค เอาใหม่ เลือกใหม่ อ่ะ โอเค all new นี่ ไปเลย มาให้หมด ยกเว้นตัวเอง นี่ มาเลย เจสสิก้า เซเลน่า วันเกิด โอเค อ่ะ เรียบร้อย จัดที่บ้าน มา นี่ มาเลยนะคะ อุ๊ย ตอนนี้เด็กๆคือเปลี่ยนชุดแล้วนะคะ Happy Birthday น้องแล้วเนาะ เดี๋ยวปักเทียนให้น้องก่อน มาค่ะคุณแม่ เดี๋ยว พี่ๆจะมาแย่งเค้กไป เดี๋ยวจะปักเทียนไม่ได้ มาแล้วนะคะ เจสสิก้า เซเลน่าก็มานะคะ แล้วก็โจเซฟินก็มาเนาะ เราเชิญทุกคนมาก็ไม่รู้ว่ามาหรือเปล่า แล้วก็เดี๋ยวเปิดเพลงด้วย เป็นเพลงป๊อปนะคะ นี่เซเลน่ามาแล้วนะคะ อุ๊ย มีจุ๊บแก้มน้องด้วยนะคะ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวพาน้องมาเป่าเค้กกัน อุ๊ย นี่ไง อุ๊ย มีทักษะก่อกวน อย่าเป็นเด็กนิสัยไม่ดีนะลูก จะก่อกวนแบบนี้ไม่ดีนะคะ นี่พี่ๆก็เริ่มมาแล้วพี่ออนิวก็มาแล้วนะคะ อ่ะ มาหรือยังคุณแม่ คุณแม่จะพาน้องแบบมาเป่าเทียนหรือยัง พร้อมหรือยัง 3 2 1 Happy Birthday จ้า ข้าวโอ๊ต นี่ แปนแปน ตอนนี้ข้าวโอ๊ตก็กำลังจะได้เติบโตแล้วนะคะ เดี๋ยวสุ่มนิสัยนะคะ 2 3 นะคะ อุ๊ย ผมแดงนะคะ เดี๋ยวข้าวโอ๊ตเป็นผมแดงเนี่ยก็ดีนะ นี่พี่โซระมานะคะ พี่มิโกโตะก็มาแล้ว อ้าว ผมมาไม่ทัน ตอนน้องเป่าเทียนเหรอเนี่ย แล้วคือสองหนุ่มคนนี้คือมาเต้นอยู่ตรงนี้สนุกฉ่ำเลย อ่ะเดี๋ยวให้มีการบริการที่บาร์ด้วยละกันเนาะ เพราะว่าเราต้องบริการที่บาร์นะคะ นี่ทำน้ำมะนาวอะไรก็ว่าไปนะคะ น้ำพันช์น้ำอะไร บริการที่บาร์ให้ลูกๆเนาะ โชคดีมากที่ว่าเกมไม่แกงนะคะ น้องก็จะผมสีส้มนะคะ ไปจนจบรุ่นนี้เลยละกันนะคะ ก็คือรุ่นแบบในบ้านนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าโชคดีมากๆ อุ๊ย เรามีน้องผมสีส้มยัง มีแล้ว มีแล้ว มีเยอะด้วย <laughs> ลืมไป สมมติเป็นส้มแล้วก็น้ำตาลนะคะ อ่ะ เด็กๆคือแบบคุยกันจ้อเลยอะ ดูดิ นี่ผมสีส้ม น่ารัก เดี๋ยวเรา ไปดูน้องๆในแคทกันดีกว่านะคะ แล้วหน้าตาน้องคือแบบน่ารักมาก คือเราเปลี่ยนทรงผมให้น้องนะคะ แต่ว่าใช้สีเดิมเนาะ แล้วก็ใส่ skin เข้าไป ไม่ได้ปรับอะไรมากเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นชุดหุ่นไลกาของน้องนะคะ นี่เป็นชุดประจำวันนะคะ น่ารักมาก แฟนซีมาก อันนี้เป็นชุดนอนนะคะ นี่ชุดทางการน้องก็จะเป็นชุดหุ่นไลกาแบบเมื่อกี้นะ อันนี้ก็จะเป็นชุดปาร์ตี้ของน้องนะคะ คือก็น่ารักก็ยังเป็นหุ่นไลกาอยู่ อันนี้เป็นชุดว่ายน้ำนะคะ มาในธีมส้มเขียวนะคะ เพราะว่าตัดกันแล้วสวยมาก อันนี้ก็จะเป็นชุดหน้าร้อนของน้องค่ะ ก็อยู่ในธีมส้มกับเขียวอยู่เหมือนกันนะคะ และก็อันนี้ก็จะเป็นชุดหน้าหนาวนะคะ ทุกคนยังไงอย่าลืมฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน คอมเมนต์ตั้งชื่อลูกให้เด่นได้นะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้เด่นไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย